จะพามา อัปโหลดเอกสารนะคะ เพื่อให้คนอื่นสามารถดาวน์โหลดไปอ่านได้ แล้วก็จะพาทำ QRCode เลยนะคะ แบบนี้ ไปเริ่มกันเลย แล้วนะคะ แล้วก็ เข้า Google นะคะ อาจจะเป็น Google Chrome หรือ Firefox หรือ ตัวนี้ก็ได้นะคะ แต่เราทำตัวนี้ดีกว่า ไปที่หน้า Google นะคะ ก็หลังจากที่ล็อกอินเข้าใช้แล้ว มาที่แอปนะคะ เลือก Drive ก็เข้ามาที่หน้าต่างของ Drive นะคะ แล้วก็มา คลิกที่ ใหม่ จากนั้นก็ อัปโหลดไฟล์นะคะ ที่เราต้องการจะฝาก ไฟล์ไว้ เพื่อทำการอัปโหลด โอเค อัปโหลดเสร็จแล้วก็ คลิกที่ไฟล์นะคะ แล้วก็คลิกขวา แชร์ กรณีนี้ก็คือเราอยากแชร์กับใครนะคะ ก็ใส่อีเมลไป แต่ถ้าเราจะแชร์ที่อื่นนะคะ เราก็มาที่ตั้งค่า อันนี้ทุกคนที่มีลิงก์ก็คือเราเฉพาะเจาะจง หรือว่าเราจะเปิดสาธารณะนะคะ ก็คลิกปุ่มนี้ แล้วก็บันทึก ก็ Copy link นะคะ ตรงนี้ ก็กดเสร็จสิ้น สมมติ ว่าคนอื่นได้ลิงก์นะคะ เราส่งลิงก์ตัวนี้ให้คนอื่น อันนี้กรณีที่เราไม่ได้ลงชื่อเข้าใช้ นะคะ กำลังโหลดนะคะ ช้านิดนึง ช้าไปแล้ว โอเค ก็กดดาวน์โหลดนะคะ ไว้อ่าน ก็ได้แบบนี้มานะคะ เสร็จเรียบร้อย ทีนี้ ถ้าจะทำเป็น QR code เราทำไง ก็ เข้าไปใหม่นะคะ เราจะใช้ โอเค ตรงไหนนะ เป็นตัวนี้นะคะที่ใช้อยู่เป็นแอปฟรี โอเคก็มาหน้าตา ลบนะคะแล้วก็วางลิงก์เมื่อกี้ โอเคถ้าเรา ต้องการ เอาไปใช้เลยก็กดตรงนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาของลิงก์เรา แต่ถ้าเราอยากตั้งค่าสี แบบนี้ก็ได้ หรือจะเลือกโลโก้นะคะที่อยู่ตรงกลาง อันนี้ตามที่โปรแกรมให้มานะคะหรือว่าเราจะเอารูปภาพ ที่เรามีก็ได้นะคะ หรือจะเป็นหน่วยงานองค์กรก็ได้นะคะ โอเคตรงนี้ไม่เห็นใช่ไหมก็คลิกตรงนี้ มาแล้ว แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนนะคะเราก็ลบ เลือกที่เราต้องการก็ได้ ลองดูตัวนี้นะ โอเค ตั้งค่าสี ตรงนี้ก็เป็น สีดำก็ได้นะคะ กี่ตัวเนี่ย นี่เลือกให้ ความชัดเจนนะคะความคมชัด ก็ เป็นสีดำแล้วจากนั้นก็ ตัวดาวน์โหลดนะคะจะเป็น ไฟล์ภาพ มีอยู่4นามสกุลนะคะแต่เราเอาตามระบบดีกว่า แล้วแต่ที่เราจะเอาไปใช้นะคะ โอเคจบลง นี่ได้มาแล้ว เอาไปใช้ ในลักษณะงานต่างๆนะคะ ค่ะก็จบการ ทำไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ